สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นของวันที่นะครับของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้นะวันพฤหัสบดีนะครับที่ยี่สิบสี่นะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามนะครับเพื่อดูแนวทางนะครับแนวทางนะชนชอบค่อยนำไปใช้ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าอาจารย์ไปงานสีดำงานศพอ่ะจะไปงานฌาปนกิจศพประมาณนี้อ่าก็เลยไม่ได้ถ่ายทอดสดก็จะเลยเป็นเทปนะครับเป็นวิดีโอแห้งนะครับประมาณนี้นะพรุ่งนี้เราค่อยพบกันใหม่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้นะครับอ่าเราก็มาชมรอบเย็นของเราวันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับรอบเย็นวันนี้เจ็ด แปด เก้านะเน้นที่ เจ็ดกับแปดนะ สอง เจ็ดนะครับ สอง เจ็ด สอง แปดนะครับ สาม เจ็ด สาม แปดนะครับ สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับ ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับ หก เจ็ด หก แปดนะครับตัวรองเก้านะถ้าเก้ามาก็จะคู่กับอ่า สาม สี่ ห้านะครับสาม สี่ ห้านะครับตามนี้เลยนะครับ ถ้าเก้ามาก็คู่กันกับสาม สี่ ห้านะครับ อ่าเน้นที่เจ็ดนะ สอง เจ็ดนะครับเน้นนะอ่าครับตามนี้นะครับสอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ดไปกลับด้วยนะครับสี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะครับห้า เจ็ด เจ็ด ห้านะครับ หก เจ็ด เจ็ด หกนะครับ ครับตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ <coughs> วันนี้ทำไมมืดไวจัง มืดตื้อๆแล้วค่ำแล้ว เจ็ดวิ่งลื่นนะครับอันนี้สายวินนะวินนะครับสายนี้นะครับเราเน้นที่เจ็ดเราก็เจ็ดนะครับเจ็ดเป็นหลักนะ เอ๊เพิ่งจะนั้นเองมืดตื้อๆแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะไปนอนก่อนนะ อันนี้นะครับ อ่ะชนชอบค่อยจัดนะครับอ่าตามนี้เลยนะครับจดเอาครับรอบเย็นนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับรอบเย็นวันนี้ก็มีตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จนนะครับตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณนะครับ โชคดีเฮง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 นะครับอ่าครับสวัสดีครับ